สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแล้วก็อธิบายนะครับ ตัวจักร ซิกแซก ยี่สิบ ยู ขีด ซี สาม ของซุนฟากันนะครับ ตัวนี้หน้าจอแสดงผลนะครับ จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ที่แสดงผลนะครับ จะเป็นลวดลายแล้วก็ พร้อมลายที่กำลังปักอยู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายหน้าจอกันก่อนนะครับ เมื่อเปิดเครื่องมานะครับ หน้าจอจะแสดงผลแบบนี้นะครับ pattern ตรงนี้คือลายที่ ห้าสิบห้า นะครับ ส่วนตัวนี้คือขนาดความกว้างนะครับ ตัวนี้ต้องอิงจากตีนผีนะครับ ว่าต้องดูว่าตีนผีของเราเนี่ยมันกว้างอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้มาตรฐานเราตั้งไว้ที่ แปด นะครับ ตอนนี้ลายที่ ห้าสิบห้า คือลาย ลายที่แสดงผลอยู่จะเป็นด้านขวามือตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายปุ่มกดกันนะครับ ตัวปุ่มนี้นะครับ เมื่อเรากดปุ่มนี้ตอนที่อยู่ในหน้าจอที่พร้อมใช้งานนะครับ สังเกตไหมครับว่าจะมีปุ่ม S เอ่อจะมีตัวอักษร F ขึ้นมานะครับ เท่ากับว่าลายนั้นมันจะสลับข้างกันนะครับ อ่า อันนี้ปิดการสลับข้าง อันนี้เปิดการสลับข้างนะครับ เมื่ออยู่ในหน้าจอที่พร้อมเย็บนะครับ ปุ่มนี้แทนปุ่มสลับข้างนะครับ อ่า เมื่อตก เมื่อต้องการเย็บใช้ลายนี้ก็กด Enter ได้เลยนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ ปุ่ม Pattern ปุ่ม Pattern นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ ตรงตำแหน่ง Pattern ตรงนี้จะไฟจะมีไฟกระพริบโชว์นะครับ คือเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบ Pattern ในการเย็บได้ โดยโดยกดจากเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบนะครับ ลายต่างๆที่แสดงโชว์อยู่ตัวนี้สามารถอิงจากคู่มือ หรือว่าแคตตาล็อกที่แถมกับจักรไปได้เลยนะครับ เมื่อได้ลายที่ต้องการแล้วนะครับ กด Enter ที่เป็นปุ่มสีเหลืองตัวนี้ครับ ต่อมาเมนู ปุ่มเมนูนะครับ จะแสดงผล ไว้สำหรับแก้ไขลวดลาย หรือเพิ่มลวดลายต่างๆนะครับ หรือลบลวดลายที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษานะครับ กดเมนูอีกครั้งหนึ่งเพื่อถอยกลับมานะครับ ขอบคุณครับ